ชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกท่านค่ะในเดือนสิงหาคมนี้นะดาวประจำตัวของท่านได้โคจรเข้าไปอยู่ในภพสหัชชะแล้วได้ตำแหน่งเทวีโชคประกอบกับดาวประจำตัวของท่านนั้นก็โคจรเจอดาวได้ราชาโชคด้วยแน่นอนว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวท่านแน่นอนแต่ว่าดันมีพระเสาร์ที่สีโคจรเข้าบ้านของท่านคือทับจุดเกิดของท่านอยู่และดาวพระเสาร์ดวงนี้นะอาจารย์บอกเลยว่าเดินวิกลคติคือถอยหลังพักองศาด้วยนะคะแล้วท่านจะรับมือกับดาวดวงนี้อย่างไรจะเกิดเรื่องอะไรกับดวงชะตาของท่านท่านสามารถรู้ล่วงหน้าได้นะคะฝากติดตามด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 13 มีนาคมแต่ถ้าหากท่านผูกดวงวังลัคนาแล้วได้ลัคนาสถิตราศีกุมคำพยากรณ์ที่อาจารย์จะให้ไว้นี้นะคะก็จะมีความชัดเจนและแม่นยำมากยิ่งขึ้นด้วยในเดือนสิงหาคมนี้นะคะดาวพระราหูคือดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกุมได้โคจรเป็นตำแหน่งเทวีโชคในภพสหัชชะโดยโคจรร่วมกับดาวพระพฤหัสบดีที่ได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยทำให้ชาวลัคนาราศีกุมนั้นจะมีโอกาสได้เดินทางบ่อยมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนหมู่มากปกติตัวท่านเองก็เป็นลัคนาที่ชอบเดินทางอยู่แล้วเป็นราศีที่ชอบผจญภัยชอบการเข้าสังคมไม่ชอบอยู่เฉยนะคะช่วงนี้ท่านอาจได้ไปศึกษาเล่าเรียนชีวิตช่วงนี้จะไม่ขาดเพื่อนจะมีที่พึ่งด้วยหรือมีญาติพี่น้องแวะเวียนกันเข้ามามีการติดต่อกันเข้ามามากขึ้นนอกจากนั้นแล้วนะคะด้วยความที่ดาวประจำตัวของท่านโคจรได้ตำแหน่งเทวีโชคควบคู่กับดาวราชาโชคแบบนี้ทำให้ท่านเองจะเป็นที่รักและเมตตาจากผู้คนที่มาพบมาเจอท่านได้รับโอกาสที่ดีมาจากผู้คนรอบข้างและผู้ใหญ่ก็หยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับท่านด้วยเดินทางในช่วงนี้จะมีโชคนะคะได้เจอช่องทางดีๆเข้ามาในชีวิตเป็นจังหวะที่หากท่านใดนะคะชอบเดินทางไกลชอบเดินทางบ่อยชอบออกสังคมชอบออกสื่อโซเชียลออนไลน์นะคะจะได้รับผลดีมากเลยนะในช่วงนี้แต่การที่มีดาวพระเสาร์นะโคจรทับจุดเกิดของท่านและดาวพระเสาร์ดวงนี้ก็โคจรถอยหลังวิกลคติพักองศาด้วยที่ภพตนุทำให้บางทีท่านอาจจะอยู่ดีๆช่วงนี้กลายเป็นคนวิตกจริตวิตกกังวลจากที่เคยกล้ามั่นใจ ก็เริ่มชักจะไม่มั่นใจในตัวเองคิดมากคิดเยอะชอบเอาเรื่องเดิมๆกลับมาคิดวกไปวนมาแต่ไม่แสดงออกให้ใครรู้นะคะเก็บความรู้สึกเก่งในด้านดีหากท่านทำอาชีพที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบท่านจะทำได้เต็มที่และผิดพลาดได้ยากด้วยบางท่านก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือมีการโยกย้ายหรืออยู่ในช่วงของความอึดอัดใจกับเรื่องบางเรื่องที่บอกใครไม่ได้ทำให้ท่านเองอาจจะเก็บตัวไม่อยากออกไปวุ่นวายกับใครมากนักช่วงนี้นะคะสิ่งที่อาจารย์อยากจะแนะนำชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านก็คือว่า ให้ชาวลัคนาราศีกุมนะหาโอกาสพูดคุยกับเพื่อนกับคนที่ท่านรู้สึกดีรู้สึกไว้ใจนะคะอยากระบายอะไรออกมาก็ระบายออกมาเลยนะคะดีกว่าจมปักอยู่คนเดียวมันจะบั่นทอนสุขภาพของท่านแต่ในด้านดีคือชาวลัคนาราศีกุมในช่วงนี้ จะมีไหวพริบพลิกแพลงเก่งเซนส์ดีท่านจะรู้ว่าใครเข้ามาหาแต่ในช่วงนี้เข้ามาด้วยวัตถุประสงค์อะไรหากท่านได้ลองฝึกพัฒนาทางด้านจิตนะคะในช่วงนี้เช่นฝึกสมาธิภาวนาจะให้ผลดีมากทำให้ท่านจะพบทางออกของปัญหาอิทธิพลทางด้านร้ายๆที่มาสร้างความอึดอัดใจก็จะคลี่คลายลงไปบ้างการที่ดาวพระอาทิตย์นะโคจรได้ตำแหน่งมหาจักรร่วมกับดาวพระเกตในมุมอริกับดวงชะตาของท่านแบบนี้นะคะเป็นการบอกว่าชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องนะไม่เช่นนั้นอาจมีผลเสียตามมายิ่งเป็นเรื่องทุจริตนะคะอาจถูกจับได้นะดีไม่ดีถูกจำกัดพื้นที่ต้องระวังนิดนึงช่วงนี้อย่าหาเรื่องใส่ตัวจะดีที่สุดนะคะดาวพระอังคารและดาวพระพุธที่โคจรอยู่ร่วมกันแบบนี้นะคะเป็นคู่วิวาทะท่านเองก็ต้องระวังในเรื่องคำพูดบางทีปากไวพูดไม่คิดอาจจะเดือดร้อนเพราะคำพูดบ้างหรือบางทีเนี่ยตัวเราระวังดีแล้วก็ไม่วายเจอคนพูดจาทิ่มแทงจิตใจตรงจุดนี้อย่าได้ใส่ใจนะทางด้านการเงินดาวพระพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวการเงินของชาวลัคนาราศีกุมได้โคจรอยู่ในภพสหัชชะได้ตำแหน่งราชาโชคและยังเป็นดาวเจ้าเรือนลาภาด้วยเป็นดาวโชคลาภทำให้ชาวลัคนาราศีกุมนั้นจะมีรายได้มีลาภผลมีเงินทองมาจากการติดต่อพูดคุยเจรจาการสื่อสารการเป็นตัวแทนในหน้าการประสานงานอาชีพที่ต้องมีการเดินทางบ่อยเช่นเซลล์นะคะแม้แต่อาชีพค้าขายต่างถิ่นแดนไกลนำเข้าส่งออกต่างประเทศหรือใช้สื่อโซเชียลออนไลน์เหล่านี้จะดีมากจะทำให้ท่านนะหาเงินได้ค่อนข้างง่ายหมุนเงินคล่องหรือมีรายได้มาจากการทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมกับคนหมู่มากหรือเพื่อนคนในสังคมของท่านอาจจะแนะนำลูกค้าชี้ช่องทางทางด้านรายได้มาให้กับท่านก็ได้ แนะนำสิ่งดีๆมาให้กับท่านก็ได้นะคะ อาจจะเป็นรายได้เสริมรายได้เพิ่มเติม เป็นงานเป็นจ็อบๆเข้ามา ทางด้านการค้าการขายก็มีความคึกคักดี ส่วนทางด้านการลงทุนนะคะ หากเป็นการลงทุนเพื่อหมุนเวียนสินค้าของท่าน หรือเป็นการลงทุนในสิ่งที่ท่านทำอยู่แล้วเนี่ย สามารถทำได้ แต่ถ้าเป็นการลงทุนที่มีอะไรทำเพิ่มเติม หรือเป็นการลงทุนใหม่เนี่ย อันนี้ขอให้ชะลอไว้ก่อนนะคะ ขอให้คิดโครงการไว้ก่อนได้นะ แต่อย่าเพิ่งลงทุนเพราะว่าอาจจะเกิดเหตุสะดุดได้ไม่คุ้มเสียหรือได้ไม่ตามเป้าของท่าน และยิ่งท่านใดนะคะ ร่วมลงทุนเป็นหุ้นส่วนกัน ต้องระวังความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นได้ อาจมีความเห็นไม่ตรงกัน หรือเกิดความอึดอัดใจโดนเอาเปรียบบ้าง และต้องระวังการถูกหลอกถูกโกง ถูกหวังผลประโยชน์ไว้บ้างนะคะ ในช่วงนี้ ใครชักชวนทำอะไรในช่วงนี้ท่านต้องชั่งใจให้ดีๆด้วย ในวันที่ 11 นะคะ สิงหาคม ดาวพระพุธจะโคจรวิกลคติ เดินถอยหลังพักองศาอีกดวงหนึ่งด้วยนะ และในวันที่ 18 สิงหาคม ดาวพระอังคารก็จะโคจรเข้าภพมรณะ โดยโคจรได้ตำแหน่งมหาจักร ตามมาด้วยดาวพระอาทิตย์ก็จะโคจรเข้าภพปัตตนิ โดยโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ทำให้ช่วงนี้นะคะ อาจจะมีรายจ่ายรออยู่บ้าง เรียกว่าได้เงินมาก็มีรายจ่ายนะคะ หมุนเงินมือละวิ่ง ระวังเข้าของมีค่าสูญหายเสียหายต้องซ่อมก็ได้ อาจมีค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องของสุขภาพ ความเจ็บป่วย การปรับปรุงซ่อมแซมที่ทางทำหากิน การลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของการงาน การเดินทาง และจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับค่าประกันก็ได้ แต่ในมุมหนึ่งนะคะ บางท่านก็มีโชคมีลาภจากของเก่านะ ขายของมือสองหรือมีมรดกนะคะ มีรายได้มาจากการขายประกัน มีรายได้มาจากการแก้ไขปัญหา เช่นพวกสายช่าง หรือเปิดอู่ซ่อมรถเปิดอู่ประกัน หรือการซ่อมแซมของเสียให้เป็นของดีอะไรแบบนี้นะ ทำให้ท่านมีรายได้เข้ามา หรือมีอาชีพเกี่ยวข้องกับเรื่องของการบำรุงรักษา การขายยารักษาโรคก็ได้ หรือพวกอาชีพแพทย์หมอพยาบาลพวกนี้ก็ถือว่ารายได้ยังคงดีอยู่ ทางด้านการงานนะคะ ดาวพระอังคาร คือดาวการงานของชาวลัคนาราศีกุมภ์ ในช่วงวันที่ 1 จนถึงวันที่ 18 สิงหาคมนี้ ดาวพระอังคารก็ได้โคจรอยู่ในภพปัตตนิ โดยโคจรร่วมกับดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรกันนะคะทำให้เรื่องของการงานนั้นจะมีความโดดเด่น มีความก้าวหน้า แต่ท่านเองต้องลุย ต้องบุกบั่นฝ่าฟันนิดหนึ่ง อาจจะเจองานที่ตัวเราเองไม่ถนัด หรือเจองานที่เราไม่ชอบ อาจมีปัญหาให้ต้องแก้ไขก็ได้ ท่านจะได้เจอนะคะ ผู้ช่วยหรือว่าตัวช่วยดีๆเข้ามาช่วยเหลือท่าน อันนี้คือด้านดีนะอาจได้ทำงานร่วมกันกับคนหมู่มากก็ได้ หรือทำงานเป็นทีมทำงานร่วมกับผู้หลักผู้ใหญ่ อาจได้มีการตกลงเจรจาทำสัญญาในเรื่องของการงานเกิดขึ้น ในด้านที่ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของการงานนั้นก็คงต้องระวังความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นได้ง่ายๆ โดยเฉพาะการทำงานร่วมกับคนหมู่มาก หรือทำงานร่วมกับคนอื่นแบบนี้ระวังความเห็นไม่ตรงกัน ระวังการพูดอะไรไปแล้ว ไม่ได้คิดหน้าคิดหลังด้วยนะคะ หรือบางท่านก็ถูกเอารัดเอาเปรียบได้นะ ในวันที่ 18 สิงหาคมเป็นต้นไปนะ ดาวการงานของท่านจะโคจรเข้าภพมรณะทำให้ช่วงนี้นะจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบงานใหม่เกิดขึ้นหรืออาจจะมีการต้องเตรียมแก้ไขจัดการกับปัญหาเก่าๆเดิมๆอาจจะกลับมาก็ได้ หรือมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนหน้าที่ความรับผิดชอบกันเกิดขึ้น บางท่านก็ต้องมีการเดินทางไปตามสาขานู้น ไปดูสาขานี้ก็ได้ หรือบางท่านก็อาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงซ่อมแซมนะคะ พัฒนาขยับขยายที่ทางทำมาหากินของท่านอยู่ และช่วงนี้ท่านอาจจะเจองานยาก จนบางทีนะ ท่านก็ท้อใจอึดอัดใจ จนอยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะย้ายงาน รับผิดชอบเยอะเกินไป ก็ขอให้ใจร่มๆใจเย็นๆไปก่อนนะ หากยังหางานใหม่ไม่ได้ อย่าเพิ่งคิดเปลี่ยนงานเด็ดขาดในช่วงนี้ ทางด้านความรักคนโสดนะคะ ยังไม่ค่อยแนะนำนะสำหรับอาจารย์นะ หากเป็นไปได้โฟกัสเรื่องอื่นก่อนจะดีกว่า เรื่องรักพักชั่วคราวนิดนึง ส่วนคนที่มีคู่ครองแล้วระวังเกิดการขัดแย้งกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง โดยเฉพาะในเรื่องของคำพูดหรือคนรักของท่าน มักสร้างปัญหาสร้างความอึดอัดใจให้กับท่าน แต่พอหลังจากกลางเดือนไปแล้วเนี่ย สิ่งดีๆนะคะ ความรู้สึกดีๆจะค่อยๆกลับมา คนที่ทะเลาะกันอาจจะกลับมาคืนดีกันได้นะ และอาจารย์ก็ได้ทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเสริมดวง ไหว้พระไหว้เทพ ให้ตรงจุดตรงดวงกับวันเกิดของท่าน และช่วงอายุของท่านด้วย เรียกว่าสามารถใช้ได้ตลอดชีวิตของท่าน ไม่ว่าตัวท่านเอง พี่ป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องนะคะ ก็แนะนำกันได้เนาะ และอาจารย์ก็ได้ทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการรับมือกับดาวพระราหูด้วย ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกุมภ์นั่นเอง และจะโยกย้ายราศีนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้นะ หากชาวลัคนาราศีกุมภ์ท่านใดอยากจะไปรับชมรับฟังนะคะ สามารถเข้าไปกดติดตามรับชมรับฟังได้ ทางลิงก์ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ได้เลยนะ อาจารย์ต้องขอขอบคุณเลยนะคะ ทุกกำลังใจ ไม่ว่าจะเป็นการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะ แล้วขอขอบคุณทุกพลังงานบวกดีๆ ที่เติมเต็มกำลังใจมาทางคอมเมนต์ให้อาจารย์ด้วยนะ ก็ขออยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปนะ หากอาจารย์ผิดพลาดพลั้งประการใดไปก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ